ไม่ถึงห้าคะแนนบุญ ปล่อยสัตว์แต่ละชีวิตละเจ้าค่ะ ศูนย์จุดห้า คะแนนบุญ สิ่งที่สำคัญก็คือการที่มีอะไรในเส้นทางชีวิตนั้นจำเป็นต้องทำไปก่อนเพื่อสะสม แต่ถ้าของจริงแล้วถ้าจะอยากหลุดพ้นทุกข์ และพ้นจากการที่เรียกว่าต้องมาเป็นตัวละครเวียนว่ายตายเกิด จะต้องเกิดจากสมาธิและจิตตภาวนาเจริญสติให้บ่อยลูกรัก การเจริญสตินั้นจะทำให้ลูกนั้นรู้หลักความจริงว่าที่ลูกอยู่ตรงนี้มันเป็นของที่ไม่ถาวร และลูกก็พยายามที่จะสร้างบุญเพื่อที่จะให้หลุดพ้น ในการหลุดพ้นนั้นตัวปัญญาสำคัญสูงสุด เพราะฉะนั้นเลือกที่จะทำในสิ่งที่เรานั้นสามารถทำได้โดยที่ไม่ทำให้เราอึดอัดหรือเรียกว่าทะยานอยากจนต้องออกนอกเส้นทางชีวิตเจริญพรลูกรักนะ เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่พี่วันถึงบอกว่าคนคนหนึ่งนะขับรถไปวัดนี้กว่าจะไปถึงวัดใช้เวลาเกือบหนึ่งวัน แต่คนที่นั่งอยู่บ้านเจริญสมาธิจิตตภาวนานะคะแนนได้หมื่นกว่า เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้เสียค่าน้ำมันด้วย แล้วก็ไม่ได้เสี่ยงกับอุบัติเหตุ อุบัติภัยเพียงแต่เขาไม่มั่นใจ ไม่มีใครเช็คให้เขาว่าคะแนนบุญเขาเท่าไหร่ เข้าใจนะ เพราะถ้าเมื่อก่อนเนี่ยที่เริ่มแรกๆเลยเนี่ย ปู่เขาทำให้เหตุผลปู่ขอผู้คุมกฎว่าถ้าเกิดคนนี้ทำดีแล้วเนี่ย กรรมตัวเนี้ยจะสลายให้ไหมเมื่อไหร่ แต่ท่านจะมีให้มาบอกนะ หนึ่งไม่มีค่าครู สองไม่มีการตั้งดอกไม้อะไรที่ต้องเนี่ย ท่านให้ทำอย่างเดียวเลย รักษาศีล แล้วจากนั้นมาเจริญจิตตภาวนา แล้วท่านก็ให้สวดโยโทโส ตอนหลังน้องๆพากันทำหนังสือเล่มนี้เลยเอาโยโทโสเข้ามาในตรงนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้แหละพี่วันบอกว่าถ้าแค่เราปฏิบัติถูกต้องนะ เราจะแก้ได้ทุกกรรม นี้พี่วันบอกเรื่องจริงเลยนะ ดูในสิ่งที่เรียกว่ามรรคทั้งแปดทาง ถ้ามรรคทั้งแปดทางตัวเนี้ยนะ เอามาใช้กับฆราวาสเนี่ย จะต้องมาบอกฆราวาสด้วยเรื่องอาชีพนะ อา อาชีพนี้เป็นอะไรที่ห้าข้อเนี่ย อย่าทำ ถ้าทำแล้วมันจะไปติดลบกับบุญที่เรากำลังสร้าง มันจะต้องไปลบออก เข้าใจนะคะ อาชีพห้าข้อที่ท่านไม่ให้ทำเลย ถือว่าเป็นกฎของพ่อพระพุทธเจ้าเลยว่าถ้าทำปุ๊บผู้คุมกฎเอาคืน ต้องเอาไปหักลบแน่นอนนะ บุญไม่ได้ทั้งหมด อ่า หนึ่งนะ ไม่เบียดเบียน ไม่ฆ่า ศีลข้อหนึ่งนั่นเองใช่ไหม ทั้งมนุษย์ ข้อหนึ่ง คน ข้อที่สอง สัตว์ นะ แล้วก็อาชีพที่สามข้อที่ทำแล้วเป็นบาปอีก นั่นก็คือเรื่องของการผลิตอาวุธ อ่า เพราะมันฆ่าคนล้างธรรมชาติได้ โดยเฉพาะพวกระเบิดปรมาณู ถูกไหม ทั้งคนผลิตทั้งคนขาย เข้าข่ายเดียวกัน ไม่ใช่คนขายอย่างเดียว คนผลิตก็เป็นด้วย แล้วก็ตัวที่สี่ยาพิษ ตัวที่ห้ายาเสพติดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเมื่อก่อนใครขายทาสเลิกทาสอะไรพวกเนี้ยค่ะ ตัวนั้นถ้าใครทำจะได้บุญ เห็นไหมคะว่า พระมหากษัตริย์บางท่านเนี่ย ท่านเลิกทาส หลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดรเนี่ย อย่าเป็นกษัตริย์เลยท่านหายตัวเข้าไปในวังเลย อ่า จะมาเป็นลูกศิษย์อ่ะ อ่า ไปถึง เอ้า ทำไมเป็นพระหนุ่มๆมา พอนั่งเทศไปเปลี่ยนเป็นคนแก่ เอ้ย กษัตริย์ทำไม่ได้นะ ท่านบินกษัตริย์ อ่า บิณฑบาตกษัตริย์ไทยองค์หนึ่ง นะ ให้วางจากตำแหน่งทุกอย่างเอาไปฝึกจนมีวิชาพิเศษ ลองไปดูแล้วกันนะ ว่ากษัตริย์องค์ไหนที่เป็นลูกศิษย์ของหลวง ผู้ใหญ่เทพโลกอุดร พวกนี้เล่นฤทธิ์เดชได้หมดนะ คนผ่านไปหลงไปในป่า เสกใบไม้ให้เป็นต้มยำปลา กินอย่างอร่อยอร่อยนะ คนในกรุงเทพท่านก็ไปบิณฑบาต ไปเรียนเมืองนอกแล้วเรียนไม่จบ ท่านเอาไปฝึกที่ป่าหิมพานต์เลยนะ มีเยอะคนที่มีอภิญญาญาณเพียงแต่เราไม่รู้เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าอยากมีลองเข้าออกถอยญาณให้ได้ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยนะจะมีเทพเทวาพรหมตัวเนี้ยท่านจะมานั่งด้วยนะ นั่งเบาะนี้แล้วกันอย่ามานั่งบนบ่า นะบอกด้วยอย่ามานั่งบนบ่านะ อาจารย์ณัฐการบอกด้วยนะ เดี๋ยวเกาะเยอะ เรีย